สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สิพาไปเที่ยวบรรยากาศหาดจอมเทียนอีกแล้วพี่น้องจ๋า นี่มาขึ้นรถสองแถวตรงนี้จ้ะ
นี่บอยเอาหอมให้ก่อนเหลืออันเดียว
ดีได้ถูก
ใส่ลูกตา
นี่ก็ยี่สิบ
พี่ดา
นะ
บอกเอาเลือกเอา
เอานี่แหละ
เอาสาลาย
สาหร่าย กิน
เบื่อแล้ว
<laughs> ขอหยุดก่อน สาหร่าย โลสเอามาเอาถุงถุงหนึ่งก็ได้
มนุษย์มันต้องเรียนรู้
ดูดิ ถุงละยี่สิบบาทถูกมีที่ไหน
อ่ะมีร้านเดียว ที่อื่นเขาขายสามห้าสามพันร้อย
มา โฆษณาให้
เลือกเอาเบา
เบาๆ
ป้าไม่เอานี่เหรอแอป
นี่
โอเคไหม ละหมัก
นี่ถุงละยี่สิบ สาหร่าย
ลองแล้วลองแล้ว
สี่สิบเนาะเดี๋ยวเอาตังค์มาให้ ของถูกมีไหนมีตรงนี้จ้า
จ้า
โอ้ยนี่แม่ค้าถักเปียสวยยัง โอ้ยเป็นสาวแล้ววันเนี้ย
เอาให้หลอกผมหมู่บ้าน
ว่า
กันแล้ว
ย่างหมึกย่างหมึก
ย่างหมึกย่างหมึกแกะปูจานใหญ่ๆเสียสิได้แกะแต่ละจาน
โอ้ เสียดายมากเลย
ปฏิว่าแล้วบ่กด บ่กดวิดีโอพุ่นว่ะ
เนาะจานหมึกสวยเลย ปลาหมึกหวานมากสด
อืม
สดสดสดเลยจ้ะ กินแล้วหวาน
แซ่บหวาน
อืม ดูดิปูก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ สามตัวจานหนึ่งใช่ไหม ดูดิว
หมึกไข่
เดี๋ยวจะมากินหอย
เมื่อใดเมียเนี่ย กินเมื่อใด
สิ้นเดือน
โอ้สิ้นเดือนโอ้อยู่อีกโดน
เปลี่ยน เสียค่าเปลี่ยนตั๋วจักแพง
เปลี่ยนตัว
อืม
เบา
สิไปซื้อไก่ให้พ่อใหญ่ว่าเป็นตาแซ่บแท้ ปาด
หมูไข่ค่ะหมูไข่
ขาเท่าไหร่เนี่ย
หาตัวเนี้ย
นี่ค่ะ
หาไปเจ็ดร้อย
โอ้ ได้เยอะมาก
ปูไข่ด้วยนะคะ
ปูไข่ แกะให้ด้วย
อ่าแกะให้ด้วย
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
โอ้
เอามีเกะไป
สุดยอด
มา เดี๋ยวมันเหี่ยเลยค่ะ
เฮียข้อยก็กินซะละ
กินกินได้ห้า
มันกินไข่อยู่แล้วมันสิลงทะเล
กินได้ห้าคนเลยเนี่ยโอ้
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ ฟ้า
ไข่อยู่จนหลุดเรื่อง
ต้นปลาหมึกนี่หวานนี่ต้นกินอู้ยางหวานเลย คือ
เนี่ยตัวกันถือ
เอ็นหอยนี่ไว้ให้หนูนะ
เอาไปเลยเหลือถุงเดียว
หอยแมงภู่ นั่นแหละ หนูจะไปสั่งส้มตำถุงห้าสิบบาท
เอาใส่ถุง ว่ามัน
ใส่หยังเปลืองถุง
เอา
ก็ใส่ถุงใส่ เดี๋ยวหนูมาจ่าย
จ้า